สวัสดีค่ะผม Namcha Ai channel ค่ะวันนี้เรามาเล่นเกมซากุระเต้นนะคะเราไปเอารถจุนนั่นเองค่ะแต่วันนี้เราเอาชุดแบบนี้ไปก่อนนะ แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนชุดใหม่เด้อ เอารูปสีส้ม แต่ขอให้เป็น สีขาวนะเพราะใส่ชุดสีขาวกับสีแดงมา น้องเดี๋ยวเพื่อนออกไปสิถ้าหนูออกไปก่อนหนูก็จะตูนรถจอด เอาวันนี้ห้องผู้ชายแล้ว ถ้าหนูจะขึ้นยศดิ ขึ้นรถจิขึ้นยศนี่ เอาชุดนี้สิ ถูกแล้ว เอ้าและอันผู้หญิงมันหายไปไหนแล้ว พี่คนนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะเป็นพี่คน อาบะ ซุปเปอร์ฮีโร่ นั่นไงคนนั้น เป็นขอ เป็น พี่ขอเป็นน้องนะ อ้าวเป็นอะไรอ่ะน้องพี่ เอากดเลื่อนอะไรอ่ะ มาโกกันหน่อยไหม พอใจเรียน พอใจแล้วใช่ไหม โอเค พอใจแล้วก็ เงียบสลดใช่ไหม ยังโกรธอีกต้องกอดอีก ต้องกอดอีก ตอนนี้พี่ยังโกรธอยู่นะ ทำไมอ่ะ ก็พี่เครียดเลื่อนโน้นหนึ่ง เครียดทำไมอ่ะ ไม่พี่ไม่ได้เครียด แต่พี่แค่ อุ้มแล้วก็โกรธอีก แต่ฉันจะ ทำให้นอนเลย <coughs> นอนเปลี่ยนชุดนี้แหละ พอขึ้นมอเตอร์ไซค์จะเป็นหน้าแบบนี้อีกไหม เนี่ยกดนี่ ทำไมขึ้นไม่ได้ ทำไมขึ้นไม่ได้ ก็คุณไม่ออกจากเกมก็เลยค่อยขึ้นเนี่ย ไม่เราจะขึ้น ทำไมขึ้นรถง่ายแทนอ่ะ ทำไมขึ้นมอไซค์ไม่ได้อ่ะ ออกจากเมนเข้าใหม่ดู โอ้ my god ก็คือว่าตอนนั้นอ่ะโกรธมากเลยก็คือว่า ไม่ชอบโกรธแบบนี้เลย ก็คือว่าเครียด ก็คือว่าเครียด อย่าบอกว่าทำหน้าโกรธอีกนะอย่ามองนะอย่ามองนะ หายทำหน้าโกรธเด้อ เปลี่ยนสีนอนได้นะ ตุ้ม ตุ้ม ไม่ต้องเอาแบบนี้หรอกฉันแค่อยากทำแบบนี้ ได้แล้ว ร้อยเกินบ่อยอีกแล้วเนี่ย มันต้นกระโดดกระโดดเนี่ย มันก่อนเธอ ต้นต่อยเลย ต้นต่อยเลย โอ้ยขอโทษ ยาว นี่มัน ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไหนก็ไม่ได้ นั่นฉันขี่เองไหม นั่นไหมของฉันขี่ได้ ดีเลยค่ะ เลือดจะให้ดำ ไม่ไง ทำให้ตัวเองตุยก่อนแล้วเรา ค่อยเสือ แล้วเรา ค่อย เลอะ เลอะ ไม่ถึง ไม่ทำเอง ถือได้หรือเปล่า ได้ถืออยู่หรอ หรือว่าไม่ได้ถือ หรือว่าไม่ได้ถือเนาะ เรารู้ว่ามันไม่ได้ถือปกรณ์เลย เฮ้ยมีอีกเหรอ โอ้หนึ่ง นั่นไงมีอีกว่าแล้ว โอ้ยฉันขอยืมก่อนนะ โอ้ นี่อยู่ก่อนนะ คือหยุดก่อนไหมเนี่ย ขาว ขาวที่เหลือ เราชอบขาวเพราะขาวมันผสมสีแล้วก็สวยมากเลย ขนาดเราเล่นสีน้ำอ่ะผสมสีแล้วมันก็ยังสวยมากเลย สวยที่สุดเลยอ่ะ โอ้ อัสตันลืมเป็นจริงจริงจริง ยี่สิบโมอาลฟาเดอเอชตอนี เอสตอนีเอส เราจะเอารถไปจอดอยู่ต้นนั้นนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ จอดอยู่ตรงนี้นะ โอเค ไหนขอดูก่อน โอเค ได้แล้ว ข้าวคนเดียวมาไม่ทันเพื่อนแล้ว เพื่อนติวข้อสอบหมดแล้ว เพื่อนยังไม่ติวข้อสอบ เพื่อนติวข้อสอบ เรียนแต่ครูชาย ทำไมวันนี้ไม่เห็นเอากระเป๋ามาเลย ไม่เอามาได้ไหม ก็ได้ สมมติว่าไม่ต้นเอาวันนี้นะ ไม่ ก็เอาไปเลยสิชมพูอ่อนนี่ ทำอะไรสวนตัวก็ได้ ทำอะไรสวนตัวสวนสวน สวนสวนสวน สวน สวน นี่ครูครับ นี่ครูครับ บอม เออ พอแล้วเพื่อน เป็นอะไรของมันเลย เอ้ย มีอะไรเหรอ หนูขออาญาไป ฉี่ในแกะ หนูขออาญาไป ฉี่ปกป้อนตัวเองนะคะ ได้สิมาเร็วๆรีบมารีบมา รีบมา อันนี้มันห้องผู้ชายแล้วห้องผู้หญิงอยู่นี่ อ๋อรู้ว่าห้องผู้หญิงเป็นห้องผู้ชาย ฉี่เสร็จแล้ว เอ้าครูไปแล้วเหรอ เพื่อนมานั่นเอง เพื่อนมานั่นเองเพื่อนมานั่นเองอะไร อะไรอะเพื่อน ครูมานั่นน่ะ หนูไป จะไปไหนอะ เฮ้ย เอ้ย เธอพูดภาษาอะไรนั่น ก็พูดภาษาจีนไง เพราะแล้วทำไมหนูไม่พูดภาษาอังกฤษ นี่นะครูเรียว กฤษนะ คนอันนั้นน่ะเขาเขียนภาษาอะไรก็ไม่รู้ ภาษาจีน เขาบอกว่าชื่ออูที่ดู ชื่ออูที่ดู ดีนะ ได้หน้าอยู่ข้างหน้า ดีนะ จบคลิป โอเค เราจะจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดติดไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Namcha Ai Channel ค่ะ อเมริกา บ๊ายบาย